เพราะว่าอันนี้อันนี้ไซส์ L มันใหญ่ M ก็จะพอดีค่ะแม่
ตอนแรกก็สั่ง สั่งอันนี้แหละ ก็เลยว่าเออไปเอาหน้าเวทีดีกว่า มื้อคืนนี่ก็มา
อาจจะพอดีแล้วเนี่ย อาจจะมันใหญ่ อันนี้น้อยก็อยู่หน่อยนึง หน่อยก็
โอเค ไม่เป็นไร ขาดตกโอ้ดาวมันไม่เยอะ
มีอะไรมากเมื่อกี้
M นี่หนึ่งตัว
ฮะ
น้ำเงิน S S หนึ่งตัว M หนึ่งตัว
น้ำเงิน S หนึ่งตัว M หนึ่งตัว
ใช่แล้วก็
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง แล้วก็ขาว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  M หนึ่งตัว
ใช่
น้ำเงินก่อนก็ได้ น้ำเงิน เอ็กซ์ แอล
เอ็ก แอล หนึ่งตัว ไม่ใช่ เอ็ก เอ็ก แอล เอ็ก แอล หนึ่งตัว
เปลี่ยนได้บ่
เอ็ก แอล หนึ่งแป๊บนึงแป๊บนึง เอ็ก แอล หนึ่ง เอ็ก แอล หนึ่งแล้วก็ L หนึ่ง
L หนึ่ง แล้วก็ อันเนี้ย หนูจำไม่ได้ว่าเขาใส่ เอ็ก แอล หรือ เอ็ก แอล เดี๋ยวหนูเดินมาบอก
รอก่อน
เพราะว่าหนูเอาไป เอ็ก แอล กับ เอ็ก แอล
ไม่เป็นไรครับ
แค่ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนสี
M เนาะ M สีน้ำเงิน
เอา S ป่ะจ้าแม่ ฮะอันนี้ M ป่ะนี่แม่ แม่จะเอา S ป่ะ
M ครับ M M M
อ๋อ เอา M เหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน
อ่านี่
เย้เดี๋ยวนี้หนูเดินมาบอกว่าเขาเอาอะไรนะหนูเอาไปสองไซส์
ไอ้น่าจะพอดี น่าจะพอดีพอดีแล้วล่ะ ฮะ มันมันมันแล้วแต่รุ่นเนี่ย มันแล้วแต่รุ่น อันนี้ M ยังไงถ้าเป็นรุ่นแม่ต้องใส่ S อย่างเดียวถ้าใส่แบบพอดีงามแบบพอดีหันน่ะต้องใส่ S แต่ถ้าแบบว่าใส่ให้มันโล่งๆอ่ะใส่ M แต่ถ้าแบบใส่โล่งๆอ่ะแนะนำใส่ M แต่ถ้าแบบว่าใส่โค้งๆเลยเนี่ยมันเป็น เอล เสื้อบริษัทเดียวกันกับจริงอยู่แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับคนออก pattern ออก pattern ได้แรกมานี่เป็นออก pattern สำหรับอ่าใส่ฝรั่งเบลเลอร์ของผู้หญิงอ่ะ ผู้หญิงมันใส่ฝรั่งเบลเลอร์เลยเดี๋ยวใหญ่เบิร์ด
พี่กุ้ง พี่กุ้งถ่ายคลิปไหมนี่
ใช่
พูดตั้งใจคักๆเนาะ
หนูหันได้บ่หนูจะเปลี่ยนชุด
หยุดไว้หยุดไว้ลูกหยุดไว้
หยุดไว้เหรอ
หยุดไว้ จ้าพี่น้องต่อเลยเมื่อกี้นี่ว่าขาดตอน น้องเพิ่นเปลี่ยนเสื้อผ้าก็เลยบ่กล้าถ่าย ก็เลยหยุดไว้สะก่อน
แล้วน้ำสองขวดนะ น้ำเปล่าสองขวดนะ
เย็นบ่
เย็นพอเย็นนะ
กุญแจอยู่ในประตูเห็นบ่ กุญแจประตู
ประตูไหน
ประตูอันนี้มันมันเกาะอยู่ห้องประตูนะเห็นบ่
เสื้อสีดำมาเนี่ย
ฮะ
เสื้อสีดำนะ
บ่กุญแจพวกมังไงหนึ่งแหม ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่แหละไอ้ ปีไหนใช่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 ละให้บอมจำได้บอ ฉันจะจางยื่นให้บอม บอมว่า <coughs> จะได้แขนใช่ไหมจำได้บอคือจะได้แขนกูก็เฮ็ดให้ เฮ็ดให้ห้ามรับติ๊บเด้อ <laughs> มึงเงียบติ๊บอะไรแม่
สดไหมอะ
ฮะ
มีเงินสดห้าร้อยไหม มีกี่ร้อยอ่ะ โอนให้
เบิ่งสก่อนว่า ว่าซื้อเลขไปเมื่อเช้านี่ว้ายนำซื้อเลขไป
เลขอะไร
พี่น้องเอ้ยซ้อได้สี่ศูนย์ศูนย์สี่ล่างอย่างเดียวแต่ยามันออกศูนย์แปด
ฝันเหรอ
อืม ที่ซื้ออยู่สองโตบ่สี่ศูนย์กับศูนย์แปดเนี่ยค่ะมีแค่นี้แหละพี่น้องตัวอื่นบ่ซื้อจ้ะ
คือหลายแท้
เจ็ดแปดร้อยเอาป่ะ
บ่ฮอด
เอาห้าร้อย
เออเอาห้าร้อย ถ้าเอามาแปดร้อยก็เอามา ถ้าเอามาแปดร้อยก็เอามาแปดร้อยเราก็โอนห้าร้อย
เอากำลังสิจกให้ <laughs> กำลังสิมานับให้ได้นี่
ส่งเลขใส่อันบัญชี
ว้าย
ส่งเลขใส่แชตไปให้แหน่
โอเค ไปแล้วพี่น้องเอ้ย น้องบอมน้องแบมเราไปแล้วเหลือแต่ไอซี่ หลังเวทีนะคะหลังเวทีแบบชิลๆนี่นะพี่น้อง คลิปนี้จะเบิ่งว่า เป็นการยืนยันไว้นะคะว่า ซ้อสิถือเลขบอ แจ้งแต่ว่าบ่เห็น มันบ่เห็นพี่น้อง อ๋อนี่ไง นี่ค่ะใบแรกนะคะ เก้าแปดหกสี่สี่ศูนย์ ใบที่สองด้วยพี่น้อง ห้าเก้าสี่หกสี่ศูนย์ค่ะ อีกใบหนึ่งเป็น ห้าแปดเก้าเจ็ดสี่ศูนย์ อันนี้เป็นหกสี่หกเก้าสี่ศูนย์นะคะเสดีซีใบสุดท้ายเป็น สามสองสองแปดสี่ศูนย์นะคะพี่น้อง อันนี้แหละที่ซ้อซื้อไว้นะคะพี่น้องเพิ่น เพิ่นว่า เพิ่นให้มาซัมนี่ฮะนะ เพิ่นให้เขียนในกระดาษทับไว้จักสิเขียนไว้จังใดดี แต่รอก่อนนะคะ เออฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซ้อกุ้งนะเพื่อน Official นะคะพี่น้อง เออ เอาตรงๆว่าไม่รู้ว่าจะถูกไม่ถูก แต่ชอบ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ อาจจะไปซื้อลอตเตอรี่ไปซื้อเลยพี่น้อง ศูนย์สี่ สิไปซื้ออันนี้ สิไปซื้อใต้ดินเอาเนาะ จะเข้าเบิ่งอย่างข้างหลังนี่ ดูไปเรื่อยๆนะคะ โอเค จ้า คลิปนี้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซ้อกุ้งนพล Official นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์ของท่านกับข้าวหนึ่งเม็ดของซ้อกุ้ง <laughs> ซอรองงดดราม่านะคะวันนี้ บรรยากาศสิลงคลิปเนี่ยคลิป น่าจะคลิปสุดท้ายละเพราะว่าเฉพาะทัวร์คอนเสิร์ตรอบนี้นะคะเพราะว่ามันบ่มีเวลาแล้ว เหมือนสีสีเมื่อฝนจะตกเมฆมันเมฆมันเยอะแล้วแล้วโอเค bye bye ก่อนนะคะ
เราโอ้ยมันถือที่บ่ล่ะ เราเราละรวยว่ามหาละรวยผู้การตีขอใส่แต่ เลี้ยวกระเป๋าไปตามลงสาธุเด้อ